สบายดีทุกคนสบายดีพ่อแม่พี่น้องสุภูสุคนมื้อนี้พบเพาะกันคือเก่าทุกคน จากห่างหายกันไปนานบ่ได้เจอกันโดนทุกคนมื้อนี้มา อัปเดตงานดองทุกคน งานดอง อยู่เฮือนเอานก ของบ่ขายเองเด้อพี่น้องเด้อ บรรยากาศรอบๆประมาณ เจ็ดแปดโมงสิประมาณนี้ทุกคน
มันบ่แม่นว่าเอื้อนนะ
เบิ่งอย่าเมานั่น
มันบ่ได้เมา บ่แม่นยังเบี้ย
อย่าปุกอย่าปุกบ่
ปุกก็บ่ปุก ก็ได้นอนเลยเด้อลูก
ก็ถึกอีก
เอาเว้า
เอาเว้าก็สิเฮ็ดได้บ่หมู่บ่ไปบ่เฮ็ดได้บ่
อาจจะเพื่อจะได้จนนี่ก็บ่แม่นธรรมดา ดึงหน้าหลังดึงหน้า
โต้ห้องนั่นห้องนี่อยู่
แหม ลำไร
ฮัลโหลหนึ่งสองสามสี่ ฮัลโหล อาสุขสบายดีบรรดาท่านบรรดาแขกผู้มีเกียรติทั้งหลาย เอ่อท่านชายและท่านหญิงเอ่อ
ยาสมใจ
บรรดาท่าน
กินข้าวแล้วเรียบร้อย
มื้อนี้เป็นมื้องามยามดีเนาะมื้อสีวันสอบมื้อประกอบวันงามเพิ่นว่า เอ่อคือท่านสมสนุกเพิ่นกับ อาเอื้อย เหลาทองก็ได้ผูกแขนเนาะ เออเป็นครั้งที่สองกันว่าสั้นขอให้เอ่อทานสมสนุกเพิ่นแล้วก็เอื้อยเหลาทอง ให้เพิ่นเป็นผัวแก้วเมียทิพย์ผัวหยิบเมียแซวอ่าผัวหักเมียแพงเออเจ็บจะได้ไข่ยาบีเพิ่นว่าเนาะเออจนเท่าที่ว่าเจ้าไม่ยอดทองกระบอกยอดเพชรเป็นลูกโป่งใช้ให้ลูกให้หลาน เออให้บ้านให้เมืองเด้อทางผ่านได้โฮมสมสนุกเพิ่นก็ได้ อ่าผูกแขนเนาะมื้อนี้อ่าพร้อมด้วยเอื้อยเหลาทองบรรดาท่านบรรดาแขกมาหอดจอดถึงกะเฮียนเชิญเข้ามา อ่ารวมรับประทานอาหารอ่าเพื่อเป็นสิริมงคลให้แก่อ่าท่านท่านเจ้าภาพเจ้าศรัทธาเพิ่นคือท่านสมสนุกเพิ่นเนาะเอ่อ
เก้าโมง
ผู้กล้าก็มีอกมีใจนำที่ได้มารับใส่ในงานที่เพิ่นเอิ้นใส่เอิ้นหาอาวงดนตรีกระบูนไก่ว่าซั่นนี่ เออพร้อมด้วยโฆษกลูกบ้านปลาลูกสาวไห้สาวนาเออโฆษกนี่ก็ได้เออลูกหลานพ่อใหญ่ท่าลูกไส้ลาพ่อใหญ่รอดเออมาหอดมาจอดมาถึงคณะพาคาเบิกบานมวนซืนนำเอ่อ ทางเจ้าภาพเพิ่นเนอจังใช้กระพาขับสุขขับมวนจัดหาพามวนน้ำกันเอ่อผลงานเพลงผลงานลำ เอาวงดนตรีกาพ่อแม่นทางอื่นไก่น้องบัวลาว
ไปจักโมง
เออ
ฮะจักโมง
วงดนตรีเพิ่นกาซื้อนั่นซันโยโคตมีที่อยู่หัวน้องสีโนน้องบัวลาว
มาแรก มืออื่นแต่ว่าไป
กำลังตั้งใหม่ๆ เอ่อดีใจมาใส่งานเอ่อที่เพิ่นเอิ้นใส่เอิ้นหาคือทางเฮียนเพิ่นเลยเอ่อผมด้วยลูกสาวเพิ่นเจ้โมงเพิ่นก็ได้ไปฮอดจอดถึงโคศก เออเสียงเอาเสียงบ่หวานนะครับเพิ่นเสียงบ่เลิกคือเพิ่นผมไม่ได้บ่เสียเอาว่าตามใจจะใส่น้องพี่น้องเนาะถ้าคำสุขคำหวานแล้วกันทำคืนมื้อนี้หรือว่ากลางเว้นมื้อนี้ เออขอบใจเป็นพิเศษธรรมดาทานหับประทานอาหารแล้วบุพาเมื่อปะกันเด้อ อยู่อบอุ่นให้เจ้าภาพเจ้าชะตาผูกแขนอำนวยอวยไส้ให้เพิ่นเออท่านลูกเอ้ยท่านให้เจ้าหายเจ็บหายไข้หายพยานโลค่าว่าสั่นเด้อกับเปื่อยเหลาทองนั่นเจ้เหลาทองเพิ่น <laughs> เอาจะได้ที่ท่านจากใจที่งานวงดนตรีจะพากเป็นคำสุขขบวนให้ มาแห้งที่หนองบัวลาวาฮักสาวขวดเซ อ่ามอบให้เป็นคำสุขขบวนในผ่อนคลายอารมณ์กันโอกาสต่อไปเอาเชิญ